ทุกทุนทุกบริษัททั้งหลายตอนนี้ขอให้ชื่ว่าสรุปกรรมควายคําว่าสรุปมาจะรวมกรรมควายคือว่ากรรมควายที่ตาเข้าตามสนองเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพอจะเข้าใจได้หรือยังว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมไม่มีใครสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ขอภัยลืมบอกวันที่ไป <c oughs> วันที่ที่บันทึกวันนี้ป็นที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยสิบสามสามสิบสามขอโทษวันที่ยี่บเก้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเนี่ยสมองคนแก่ไม่ค่อยดีอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเรื่องกรมควานี่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้บันทึกมาแล้วสองตอน ตอนนั้นรู้สึกว่าเจ้าเรื่องของท่าลานเข้ามาแทรกอยู่มากทั้งนี้บรรดาญาจโยมพุทธบริษัทก็โปรดทราบว่าสมองคนแก่มันเสื่อมอย่างนี้ท่านอยากจะฟังเรื่องให้ชัดเจนแจ่มใสเรื่องกรรมข้อควายก็บังเอิญมีงานใหม่เข้ามาแทรกและประกอบกับวันนั้นป่วยหนักมากมันก็เฟือ มาตอนนี้เมื่อคืนนี้บรรดาท่านพุทธริสัทเขาป่วยมากไม่กันตอนกลางวันมันเครียดคณะพิสนุโลกคือมีคุโยมสันผู้ก่อนโยมเกษรินผู้ก่อนเป็นหัวหน้ามากันมากมาทอดประปากันมากถ้าทุกคนส่วนใหญ่ถวายสังฆทานเห็นญาติโยมพุทธรวษัทถวายสังฆทานก็ปลื้มใจมาก เพราะถวายการสังฆทานมีอนิสงส์มากเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> ปัจจัยของทุกท่านเป็นปัจจัยที่นำมาเพื่อการก่อสร้างท้าว,วกกรวัตุคือวิหารฐานในาศาสนาขขงองค์สมเด็จพระพระมโลกเชก็มีอนิสงส์สูงรวมความบรรดาท่านพุทธิริษัทขึ้นที่ปรากฏของกรรมอย่าหาทางหลีกเลี่ยงเลยไม่สามารถจะหลีกได้ ถ้ากล่าวคือว่าก,การชําระหนี้กฎของกรรมให้กรรมหมดไปก็เป็นเอตุทําไม่ได้เหมือนกันแม้แต่ในสมัยพระองค์สมเด็จพระพระกักตวันบรมศาสตร์สันดาสัมมาสัพพุทธเจ้าสมบัติบํบบบบบาเพชนอยู่สาวกขององค์สมเด็จพระบระมครูหกสิบรูปเศษจ,จะต้องฆ่าตัวตายองค์สมเด็จพระจอมไทยก็ไมส่สามารถจะชำระกฎของกรรมให้ได้ แต่ก็ทรงเทศที่มีความดีสูงมีนิพิทายานความเบื่อหน่ายในร่างกายแต่เบื่อหน่อยในการเกิดในะที่สุดก็ฆ่าตัวเองตายบ้างแจ้งคนอื่นฆ่าบ้างตายแล้วก็ไปนิพพานหมดอันนี้ก็ไม่ใการบรรดาานพุทธบริษัทการทําบุญเพื่อชาระนิกรรมเนื้อแท้จริงๆไม่ใช่ชาระนิกรรมเป็นการทําบุญให้มีกําลังสูงกว่าบาปที่เราทํามาแล้ว ชาตินี้ยังไงยังไงบาปก็ให้ผลแต่ว่าเมื่อสิ้นชีพวายชนไปแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทบาปส่วนนี้มันยังไม่หมดจะไม่สามารถจะตามไปได้ <c oughs> เราก็รอยชายไปสวรรค์กันบ้างไปพรมโลกกันบ้างปานิพานบ้างก็มองความว่าวันนี้ก็ป่วยมากเหมือนกันเมื่อคืนนี้ก่อนจะหลับเปวลาหกทุ่มมันปวดขามากประเสรทั้งปวดทั้งเสียว ก็วันนี้ก็วันพรุ่งนี้เขาจะล้างท้องให้เขาไม่เป็นไรค่อนนี้ก็ทํางานให้ก็มาทํางานให้ไม่โรคมันกําเริบตตอบมาอีกคือมันทิกเสียงต่อมานี่ก็ในเวลานี้ก็หมดเวลาไปประมาณห้านาทีก็มาคุยกันโดยย่อว่าคืนวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองเวลาประมาณหกโมงเย็นจะถือว่าเป็นคืนก็ไม่ได้วันก็ไม่ได้ จะถือว่าเป็นกลางวันพระอาทิ์ก็หายไปแล้วจะถือว่าเป็นกลางคืนแสงสว่างก็ยังอยู่จะเรียกว่ากลางวันหรือกลางคืนก็ตามใจบรรดาญาจโยมพุทธบริษัท <c oughs> นอนภาวนาอยู่รายกฏว่ามีความรู้สึกว่าจิตออกจากร่างไปนอนอยู่ที่ตึกเก่าๆตึกใหญ่มากแต่เก่ามากใกล้จะพัง ในตึกนั้นปรากฏว่ามีพระโย์หนึ่งเป็นพระสงฆ์ท่านนั่งหาง่างจากที่นอนท่านด้านหลังออกไปประมาณสิบเมตรประมาณนะเ้าจะมาก็นอนอยู่บนเตียงหันตะแคงขวาหันหลังให้ท่านเวลานั้นก็ปรากฏว่ามีบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหนุ่มมั่งสาวมั่งแก่มั่งก็ไม่เลือกบุคคลนำเข้าของมาถวายไม่จำกัด เป็นอาหารการบริโภคบ้างเครื่องใช้สอยบ้างเครื่องประดับบ้างค่าเครื่องประดับก็สูงมากรู้สึกว่ามากมายมาก,มากคิดว่าคนสักร้อยคนก็ขนกลับไม่ไหวเมื่อท่านถวายกันแล้วก็มีความรู้สึกในใจว่าท้าเวลาเรากลับวัดเราจะนําไปได้ยังไงคนเดียวเราแบกไม่ไหวถ้ามีคนมาสักร้อยคนก็ไม่สามารถจะขนหมด แต่ในฐานะที่เคยฟังคําแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคติว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเมือ่อบุคคลเราตายไปแล้วทรัพย์สินต่างๆราไม่สามารถจะนําไปสู่โลกอื่นได้แม้แต่ร่างกายเป็นที่รักก็ไม่สามารถจะนําไปได้ก็คิดในใจว่าตามปฏิปทาเดิมของเราในสมัยที่มีชีวิตยอยู รั์สิงเกิดที่ไหนให้อยู่ที่นั่นนั่นคือเวลาไปวัดไหนๆก็ตามถ้าเขาถวายแจกตัวใจถ้าของใช้ตามสมควรสิ่งใดที่เขาไม่จํากัดแต่เขาจํากัดบอรว่าสิ่งนี้ต้องอาไปสร้างที่วัดท่าสงแลอสิ่งนี้ต้องไปใช้ที่วัดท่าสงอย่างนี้เอามาวัด <c oughs> ถ้าเขาไม่จํากัดก็ให้อยู่ที่นั่นเอว่าทรัพย์สิงเกิดที่ไหนก็อยู่ที่นั่น เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็คิดว่าในเมื่อปฏิบทาตามธรรมดาของเราเป็นอย่างนี้ของถ้าเกิดขึ้นที่นี้ก็งจงอยู่ที่นี่สำหรับรบุคคลผู้รับจะเป็นใครก็เป็เรื่องของบุคคลนั้นเว <c oughs> ลานี้เราก็มีใครราเป็นตัวคนเดียวในห้องนี้เบื้องหลังไปก็มีพระองค์เดียวเวลานั้นก็มีความรู้สึกว่าปวดจะถ่ายอุจจาระ ก็มีความรู้สึกว่าต้องการถ่ายอุจจาระเกิดขึ้นก็มีความรู้สึกว่าเห็นภาพควายควายตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเขากลางๆยืน <c oughs> อยู่ข้างหลังแล้วก็มีคนคนหนึ่งแล้วต่อไปก็มีความรู้สึกคล้ายแขนโอบรัดัจนแน่นถ้าตัวธรรมาแล้วก็มือหนึ่งกำปั้นอัดยู่ที่ท้องท้องทะวันหนักไม่ต้องการให้ถ่าย อาการปวดอุจจาระก็ปวดหนักขึ้นอยากจะลุกไปถ่ายอุจาระแต่ก็ลุกไม่ขึ้นเจ้านั่นรัดหนักจึีงขยับตัวไปขยับตัวมากมาทั้งดิ้น,นมันก็ดิ้นไม่ไหวไน้แต่แค่ขยับ <c oughs> ในที่สุดก็พลิกหันหลังไปได้เจ้าควายก็หายไปคนก็หายไปสรุปแล้วความจริงควายกลายเป็นคนก็มีความรู้สึกภาในใจว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ที่นี่มันกุติพระควายเข้ามาได้ยังไง <c oughs> แล้วเจอคนคนนี้ก็มีรูปร่างดำดำเพียวเกรงหน้าตาไม่สวยปากแหวง่งตรงจมูกมาแหว่งมากนี่บฟันเปนขาดไปเลยตรงนั้นไม่เห็นเขาเข้าเขาก็ปล่อยแล้วเขาก็หายไป <c oughs> คิดไม่ออกว่ามันเรื่องอะไรกุติพระควายเข้ามาได้ยังไง ก็บอกคนคนนี้เป็นใครก็ไม่ปรากฏตนอีกเห็นแต่พระนั่งอยู่องค์เดียวเมื่อมีความสงสัยเวลานั้นก็มีความรู้สึกว่ามีเสียงปรากฏถ้าบอกว่าคําว่าควายควายตัวนี้ไม่ได้ควายจริงๆไม่ได้เข้ามาในห้องนี้ควายเข้าไม่ได้แต่ภาพควายนั้นมันเป็นกฎข้มงกรรมในควายก็นึกในใจว่าชาตินี้เราไม่เคยฆ่าควาย กอง콰จะมาจากที่ไหนเสียงนั้นเธอก็บอกว่าชาตินี้ไม่ได้ฆ่าแต่ชาติก่อนๆเธอฆ่าเมื่อคืนนี้เธอดูหนังดูโทรทัศน์ในภาพยนตร์ในโทรทัศน์เรื่องสงครามก้าทัพเรือเปล่า <c oughs> ก็เรียนตอบเสียงนั่าเปล่าเพราะว่าตามบติดูแต่ข่าวเมื่อข่าวจบแล้วก็เลิกกันเพราะคุณแก่ความเป็นคนแก่มีอะไรก็ไม่สนุก ท้งก็เสียงนั้นถามว่าเห็นไหมว่าสงครามเก้าทัพต้องใช้คนเป็นหมื่นถ้าจะนอา,า,า,าอาหารมาเลี้ยงทหารจะใช้อะไรใช้ปลาหรือใช้หมูมันก็ไม่พอต้องใช้วัวใช้ควายด้วยก็เรียนถามได้ว่าข้ากับผมตั้งแต่เกิดมาในชาตินี้ก็หลังจากสงครามเก้าทัพมานาน <c oughs> <c oughs> ก็ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมสงครามเก้าทัพ แล้ก็สามหมยนั่นเคยเกิดร่วมสงครามก้าวทัพแลอมีส่วนในการเลี้ยงอาหารด้วยหรือเสียงตอบได้บอกว่าฉันไม่ได้หมายความว่าต้องควบคุมสงครามก้าวทัพฉันให้ดูสงครามก้าวทัพเป็นตัวอย่างเพื่อหมายความว่าสงครามก้าวทัพเขาต้องเลี้ยงแบบไหนแต่ว่าเธอเกิดมาทุกชาติในอดีตเว้นชาตินี้ชาติเดียวที่ไม่ได้ควบคุมของทัพ บางชาติเธอก็เป็นแม่ทัพใหญ่บางชาติเธอก็เป็นแม่ทัพรองบางชาติเธอก็เป็นพ่อเมืองต้องทําการรบทุกชาติต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเรียกทหารในกองทัพต้องฆ่าคน,นก็กลาบเรียนถามว่าในเมื่อกรรมมันหนักขนาดนี้การที่จะบวทเนรชำระนี่ไก่หนึ่งร้อยยี่สิบสามองค์จะบททีพรามณ แปดสิบองค์โดยใช้นักเรียนประจานักเรียนประจาชายเธอสมัครร้อยี่สิบสามองค์เพื่อบทนีน้นักเรียนประจาหญิงเธอสมัครแปดสิบคนสมัครหมดนักเรียนชายจะขาดไปสามคนก็ไม่สมัครสามคนเดิมทีเดียวตั้งใจว่าจะบดแค่เก้าองค์สิบองค์เมื่อเธอสมัครหมดก็ยอมรับบดหมด ถามว่ากฎข้องกรรมคือการทําบุญอย่างนี้จะเอาที่นี้จะควายเป็นการมาเทาโทษได้ไหมท่่นคืบอกว่าเขาเห็นว่าเธอทําบุญอย่างนี้นะสิเขาจึงมาทวงด้วย <c oughs> ความจริงกรรมของควายบรรดาท่านพทธบริษัทให้โทษมาตั้งแต่พศ2525เดือนมิถุนายนมันป่วยแล้วก็ตายอุจจาระไม่ออกล่างก็ไม่เคอยออกอาการเครียดอย่างนี้เป็นมาห้าหกปี ถ้าเวลานี้ก็ยังไม่ใครตัวนักมีส่วนลายตัวบ้างตามสมควรแต่ยังไม่มากนักส่วนหนักจริงๆอยู่ที่ทองแต่ความจริงเขาลงโทษทีแรกหมดทั้งร่างกายเราสาดท,ทุกส่วนของร่างกายไม่มีดีเหลือก็อถามพระตบรกว่า,าน,นอกจากกฎของกรรมของข่อยแล้วจะมีกรรมอะไรอื่นมาแทรกแซงมาเบียดเบียนอีกไหมท่านบอกว่ามีเยอะเธอไม่ได้ทําบาปครั้งเดียว เธอทำบาปหลายคราวในชีวิตหนึ่งแล้วก็ผ่านมาหลายชีวิตบาปต่างๆก็ต้องทําตามทงเธอกลับความจริงเสียงนั้นไม่ทราบแตเสียงของใครยิ <c oughs> ร่งกลาบเรียนสาเสียงนั้นว่าถ้าอย่างนั้นในวิกรรมมันหนักก็อย่าขอปล่อยให้ร่างกายมันตายไปเลยดีไหมเสียงนั้นก็ตอบว่าไม่มีผลพวกงานของฉันยังไม่เสร็จ ฉันต้องการให้เธอทํางานของฉันให้เสร็จเรียบร้อยฉันจะสั่งงานไปทีห,หน่อยแต่น่อยจนกว่างานจะเป็นที่พอใจของฉันและก็เมื่อง,งานเสร็จแล้วเธอก็ยังจะตายไม่ได้อย่างน้อยที่สุดเธอจะต้องอยู่ช่วยสอนกรรมฐานอีกไม่น้อยกว่าสิบปีก่อนแต่ถ้าว่าเอ,อร่างตากายสามารถจะทน,ทนต่อไปได้ก็ให้อยู่ต่อ แต่ถ้ามันมีความจําเป็นจริงๆท่าร่างกายมันจะโผจะพังจริงๆทึงจะพล่อยให้ตายเธอสงสัยว่าเสียงนั้นเป็นเสียงใครเสียงนั้นก็ตอบมาว่าเธออยากจะทราบว่าเสียงเป็นเสียงของใครเวลานี้ไม่ต้องรู้ชื่อว่าเสียงของใครแต่รู้แต่เพียงโดยย่อว่าเสียงพ่อของเธอก็เป็นอันว่าสบายใจไปเสียงนั้นบอกว่าหมดเวลานะฉันลาละไม่คุยต่อไป เรื่อเสียงนั้นก็หยุดตอนนี้ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านบอกว่าต้องสร้างเสียงนั้นบอกว่าต้องสร้างให้เสร็จตามที่ฉันต้องการท่านต้องการขนาดไหนบ้างอาตมาก็บอกไม่ได้เหมือนกันพราะงการที่สร้างต่อทีละหน่อยต่อทีละหน่อยทําที่นี่จนเสร็จก็บอกต่อตรงโน,น้นเวลานี้ก็เริ่มเริ่มอาคารนั้นเป็นทางเดินกว้างสี่เมตร รอบปต,ตามกับแพงของร้อยไร่ใช้ใช่ระยะทางหลายกิโลเพื่อประโยชน์ใหญ่ก็งบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มาในวัดซึ่งท่านให้เหตุผลว่าเวลารถจอดทุกคนอันดับแรกหวังที่พักชั่วคราวได้เวลานี้ลงจากรถแล้วไม่รู้จะไปไหนถ้ามีอาคารยาวเป็นทางเดินแบบนั้นมีทางชั้นชั้นล่างและชั้นบนสองชั้น เป็นสะพานสองชั้นกว้างสี่เมตรนั่งพักก่อนได้สบายหรือว่าเวลากลางคืนดึกด็กเวลาถึงใหม่ๆก็ค mm ิดว่าถ้าจะเข้าที่พักก็เสีเวลาบ้าง่อจนที่จะจัดเสร็จนอนตรงนี้ก็ยังนอนได้มีรายการหนึ่งยังสร้างความปลอดภัยกับรรดารถราทั้งหลายที่มาเพราะคนเข้าออกได้เพ่แค่สองประตูศัตรูคือขโมยทำงานยาก นี่หละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นความประสงค์ของท่านแต่ท่านบอกว่าต้องสร้างเสร็จเมื่อสร้างเสร็จทางยาวแล้วท่านก็บอกว่างานเล็กๆจะมีต่อไปอีกกลงความว่าเวลาเสร็จไม่แน่นอนเมื่อเสร็จจุดใหญ่นี้แล้วเสียงบอกว่าต้องสอนกรรมฐานอีกสิบปีถ้าร่างกายดีพอทรงตัวได้ให้อยู่ต่อก็ุ่มความว่าคำนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทยาไว้วางใจนัก จงจำไว้ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงเดีวความตายเป็นของเที่ยงชีวิตไม่มีนิมิตเครื่องหมายความตายไม่มีนิมิตชีวิตเหมือนกับเอามีดขึ้นเอานิ้วกรีดน้ำเป็นรอยเดี๋ยวก็หายไปชั้นใดการเกิดของมนุษย์บรรดาท่านพุทธไิสัตย์หลายจะตายเมื่อไรก็ได้ความต้องการของท่านมีขนาดนั้นแต่ความสิ้นของอายุถ้าเกิดขึ้นมาเมื่อไรเขาต้องตาย ฉะนั้นทุกคนจงอยญ่คิดอาธมาจะอยู่นานให้คิดว่าอาจจะตายไว้เสมอก็ได้มีความไม่ประมาทก็คุยกันต่อไปเมื่อเสียงนั้นหมดพูดเสร็จหมดหมดจากคำพูดก็ไม่มีกิตอื่นก็รู้สึกว่ามีแรงพอสมคนก็ลุกจากที่นอนไปหาพระไปคุยกับพระท่านพระานั้นมีผิวคล้ำรูปร่างลำล้ำสันทัายคน อายุประมาณสี่สิบปีไม่ทราบปาะครไปถึงท่งานก็ชวนคุยเรื่องเล็กๆน้อย,อยตอนมาท่านก็หาหรือท่านหาหรือว่ามีญาติโยมด้านใต้เขา,าเข้าขุดบ่อเลี้ยงปลาเ็้ามาปรึกษาว่าทำยังไงปลาจึงจะโตเร็วปลาจึงจะไม่มีโรคและจะขายปลาได้อาคาดี ฟังแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพระพระมีหน้าที่แนะนําให้บุคคลเว้นแต่การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตถ้าเขาจะเลี้ยงเพื่ออบุญให้ปลามีความสุขนา่าติการสมคนแต่นี่เขาบอกแล้วว่าเลี้ยงเพื่อขายเลี้ยงเพื่อขายก็หมายถึงว่าเลี้ยงเพื่อฆ่าส่งไปเพื่อควายถึงความตายส่งไปหามือเพื่อฆ่าก เพราะว่าศัต์สมัยให,ใหม่เขาจะยวส่งเข้าไปส่งไปหาตะแหลงแกงคือที่ฆ่า <c oughs> ในเมื่อก็ส่งไปให้พระเจ้าฆ่พยาพระเจ้าฆ่าก็ต้องฆ่ายิงคิดในใจว่าพระท่านจะไม่น่าจะคิดอย่างนี้ท่านจะตอบว่าไม่ควรตอบจะเป็นบาปเ็าจะรู้สึกว่าเป็นการไม่ดีจะเป็นการหักล้างซึ่งกันและกันจิงบอกท่านว่ากผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ขอรับ เรื่องเลี้ยงปลานี่ไม่เคยศึกษามาก่อนเพราะอยู่กับพ่อกับแม่ก็ทําสวนมีนามีสวนนาก็มีไม่มากไม่ได้เคยทํานาสวนก็มีไม่น้อยแต่ก็สวนก่เคยทําเคยทําสวนจริงๆอยู่สามปีเรื <c oughs> ่องการเลี้ยงปลาข้าวสัตว์ <c oughs> ผมไม่ทํามาตั้งแต่เด็กปลาในท้องล่องผมเลี้ยง แต่กระผมก็ไม่เคยยอมให้ใครมาจับไปขายฉะนั้นเรื่องการเลี้ยงปลายไปขายที่มรนดาท่านท่านนงหลายท่านครับผมไม่มีความเข้าใจเมื่อถามว่าตอนนี้เท่านั้นท่านก็หนิงต่อมาเมื่อคุยกันเสร็จทั้งตอนนี้ก็มีความรู้สึกปวดอุจาระมากก็เห็นคนหลายคนนั่งอยู่ผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างเห็นผ่อนลอคืนคงดี ที่เธอปฏิบัติอยู่ในอยู่ในแวดล้อมนั้นด้วยจิงบอกว่าพอนุชตัวข้อโปรดจาระมากหาที่ถ่ายี่แต่ก็บอกว่าเรารู้จักส้วนเดินตามไปไอ้ส้วมก็อยู่ในบริเวณกุฏินั่นเองกุฏิใหญ่แต่ว่าเป็นห้องโถงไม่มีฝาปิดพอตัวเปิดเรียกว่าบันฝาด้านหนึ่งเปิดทั้งหมดมีส้วมโถอยู่ เข้าไปในที่ใต้ขโมกขมัวจะม,มีคนหลายคนถ้าไปนั่งคนทุกคนที่นั่งในงก็มองเห็นแต่บังเอญพอเดินเข้าไปก็ปรากฏว่ามีนอนคนนอนคุมโปองอยู่คนหนึ่งคลุมมิดสนิทเี่ยผ้าไม่หนานากักคล้ายๆจีวรพระแต่เก่ามากที่ก็าถามว่าใครนอนอยู่ดูสภาพจริงๆคิดว่าคนตายที่เขาวางไว้ถ้าไมนขโมกขมัว ก็ปรากฏว่ามีคนบอกว่าหลวงชิดแก้วแดงในที่สุดก็ก็เจ้าของน่าจาของภาพก็เขาเปิดหน้าขึ้นมาเห็นเป็นหลวงชิดจริงๆแต่ไม่ถนัดนักก็บอกกับทุกคนแวว่าพอนึกว่าที่ตรงนี้หลวงพ่อไม่ถ่ายละเพราะมันล่งเกินไปส้วมก็ไม่มีน้ําฟ้าเปิดแงฟฝาไม่จะเปิดประตูอย่างนี้ไม่เหมาะอาการถ่ายมีที่อีกไหม เธอก็ตอบว่าหนูรู้จักที่มีที่แห่งใกล้ๆกันเป็นห้องส้วมเล็กๆเ,เป็นห้องส้วมธรรมดามีโถพร้อมไม่สะอาดเรียบร้อยตะเก่าไม่กันเธอก็เดินนําเธอเข้าไปในส้วมก่อนคือเข้ามาเข้าเข้าเข้าไปห้องเล็กๆเ,เธอเนําเข้าไปก่อนจะมาเดินตามทีหลังเข้าห้องผิดมันเป็นห้องเล็กเหมือนกันห้องขนาดเดียวกันแทนที่เป็นห้องส้วม มันกลายห้องเป็นทางเดินลงนรกที่ตอบบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างนี้ก็าอาคารเป็นอย่างนี้ขานาที่แย่เข้าห้องนั้นก็มีผู้ชายสองคนผู้ชายสองคนนิรูปร่างหน้าตาสวยผิวขาวและตัดผมทรงกระทุ่มต่งเก่งใส่เสื้อเรียบร้อยหน้าตาดีมากคนหนึ่งเดินติดตัวไปเลยอีกคนหนึ่งอยู่ห่างประมาณหนึ่งวาเดินตามไปไม่กัน เมื่อเข้าห้องเล็กแล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปห้องก็งเล็กเข้ามาทุกทีเพราะสุดเดินตรงพื้นที่มันมันลงต่ํามันลาดลงต่ําพอลงต่ําไปแล้วก็ปลกดเป็นช่องเป็นหลุมใหญ่ก็คิดว่าไอ้ส้มนี่ทําไมไมันอยู่ลึกนะักก็เดินตามลงไปเดินตามลงไปก็ปรากฏกดไว้ดิงข้างบนมาหล่นไปตกตัว,ตวบ้างเป็นจุดลงไปห้องก็แคบขึ้นมาทุกทีเพราะสุดแคบ ลงได้แต่ขาสองขาแค่เข่าไม่ถึงคนขาส่วนใหญ่ลงไม่ได้เมื่อส่วนใหญ่ลงไม่ได้คนที่เดินที่เดินติดตัวไปก็จับตัวยกขึ้นมาแต่ความจริงไม่รู้สึกว่านักถ้า่านกระลอกองขึ้นมาข้างบนพื้นท่านก็บ,บอกว่าคนที่คนจะเข้าสวมในความจริงห้องนี้มันไม่ได้สวมมันเป็นทางลงนรก ว่ามันเป็นทางเป็นทางลงนรกกงงแล้วก็ที่ลงไปไม่ได้เพราะว่าบาปที่เป็นสิ่งที่เป็นบาปข้อนคุณยังตามไม่ทันทำให้ผลไม่ได้มันให้ผลได้แต่เสษกรรมที่มีความทุกขเวทนาในร่างกายเท่านั้นบาปทั้งหมดไม่สามารถจะให้ผลให้ผลลงนรกได้แต่ว่าที่ต้องมีอาการแสดงอย่างนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ ที่คุณไปคุยกับพระบว่าพระท่านคุยเรื่องการเลี้ยงปลาว่าญาติโยมทิศไต้มีการเลี้ยงปลาขุดบ่อเลี้ยงปลาทำพิธีการแบบไหนปลาจึงจะอ้วนปลาจึงจะไม่เป็นโรคจะขายได้ราคาดีเพี <c oughs> ยงปลารบเท่านี้นะคุณแล้วคุณก็ตอบปฏิเสธบาความความรู้อย่างนี้ไม่มีผลเพราะผมไม่มีความรู้มาก่อน เพียงแค่นี้เขาก็าชี้บอกว่าถ้าคิดไม่ดีมันต้องลงนรกถ้าไปแนะนาําเขาเลี้ยงอย่างนี้มันอ้วนนะยิ่งอย่างนี้ไม่เป็นโรคจะขายได้ราคาดีสแสดงว่าเป็นการร่วมทําบาปของเขาอย่างนี้คุต้องลงนรกแน่แต่ว่าบังเอิญคุณปฏิเสธแต่ว่าที่ต้องลงหลงุมเพราะคุณเข้าไปเกลือกลัวกับสิ่งโสโครกเัาสิ่งที่เป็นบาปพระเพราะพระ,พระองค์นั้นพูดเรื่องเป็นบาป มื่อพูดเรื่องเป็นบาปคนนั่งอยู่ด้วยไอกลิ่นบาปมั้นก็เข้ามาถึงท่านนีใบไมา้ฝังแล้าคล้ายๆกับว่าคนเราถือใบบอนใบบอนใ่ความจริงเป็นใบเนื้อละเอียดไม่ไม่สามารถจะมีอะไรซึมเข้าไปได้แต่เอาสุนัขเน่าเข้ามาใส่ที่ใบบอนความเน่าน้ําเหลืองจะไม่ไหลเข้าซึมเข้าเนื้อเข้าใบบอนเมื่อโยนสุนัขเน่าที่มีแล้วกลิ่นเหม็นก็ติดใบบอนชั้นใด เรื่องบาปกรรมอกุศลก็เหมือนกันคุณไปคุยเข้าน,นก้แสดงว่าถ้าคุณน้อมใจไปกับพระองค์นั้นคุณลงนรกในเวลานี้คุณไม่น้อมใจไปกับท่านคุณก็ไม่ต้องลงนรกแต่เขาแสดงให้ปรายกฏว่าถึงแม้จะไม่ลงก็โชยลงหน่อยๆแล้วก็กลิ่นกลิ่นกันรกติดตัวราะวกระแสบาปเข้ามาติดตัวก็เหมือนกลิ่นกังความเหม็นติดไปปอนฉนั้นมารบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเรื่องนี้ก็ไม่ขอขไม่ขออธิบายเรื่องบนนอุญอกุศล ทุกคนก็ควรทราบว่าสิ่งใดที่ก็ทําเพื่อเป็นบาปถ้าเราเข้าไปสังคมสมาคมด้วยถึงแม้จะไปน้อมใจไปกับเขาสิ่งนั้นก็สามารถจะทําให้ใจของเราหมอหมองลงอมบายภูมิโได้พระบรรดาท่านพุทธัริษัททั้งหลายเวลาเหลือเพียงแค่สามสิบนาทีก็จะหมดเวลาที่ต่างไว้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ลผล,ผล จงมีแดบันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสมสธี